สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องแนวหน้า Magnolia Channel ครับวันนี้ก็มาถ่ายทำร้านคุณลุงสมพงษ์นะครับอัปเดตปลาแม่น้ำสวยงามครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดี
ครับ วันนี้มีปลาค่อนข้างเยอะไหมหรือน้อย
น้อยลงแล้วเพราะเมื่อวาน
น้อยลงนะครับขายดีนะครับเรามาดูนะครับมีอะไรมั่งอัปเดตกันนะครับ ตู้แรกคือเป็นล็อกเก็ตกานะครับ250 บาทนะครับ ล็อกเก็ตกานะครับ ส่วนตู้ที่2นะครับเป็นออสการ์40 บาทนะครับ ออสการ์อันนี้เป็นทองกับธรรมดาใช่ไหมครับ
ทองเสีย
ตัวนี้ทอง
อ่า
แล้วเนี่ยฮะ
มัน ไม่
อันนี้เผือกไหมอาบิโน่ป่ะฮะ
เอ่อ
แต่อันนี้ทอง
อ่ะ เผือก
อันนี้น่าจะเผือกนะ
ได้สิฮะ
ครับเผือกอันนี้ธรรมดา
กับนี่เสือ
นะครับ ครับผมเสือธรรมดานะฮะ ส่วนนะครับไม่แพงตัว40 บาทนะครับเท่านั้น ตู้ต่อมานะครับเป็น Black Ghost นะครับ100 บาท นี่นะครับ Black Ghost นะครับ ต่อมาครับ Osiris นะครับ Peacock Bass 30 บาท นะครับไม่แพงนะครับ แล้วก็คุณลุงกำลังถ่ายน้ำไปเอ่ยหมูกระดงสูงอะฮะ
อ่าหมูดงสูง
นะครับตัวละ120 บาทนะครับมังกรเงินหมดแล้วใช่ไหมฮะ
กับ
มีแต่หมูกระดงสูงนะครับเยอะเลยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวตู้ต่อมากันนะครับ อันนี้ tiger ใช่ไหมครับ
ไทเกอร์ชวานนท์
tiger shovelnose นะครับอยู่ด้านนี้ แล้วก็มีหลบมุมนะครับหลบมุมอยู่นี้
เราจะหลบอยู่ข้างใน
หลบข้างในโชว์ตัวหน่อยดิ นอนกลางวันอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ดู tiger นะฮะ ต่อมาช่อนงูเห่านะครับ50 บาท นี่นะครับ ช่อนงูเห่านะฮะ นะครับ สวยนะครับโตมาจะสวยมีดอกจันนะครับ ต่อมาตู้ต่อมานะครับ อันนี้กระโห้ป่ะครับ
โอ้โห
กระโห้กับน้ำผึ้งใช่ไหมฮะ
ครับ
มุมแสงจะตีหน่อยนะฮะมาด้านนี้ นี่ กระโห้อยู่นี่นะครับ แดดดีนะครับปลาแข็งแรงเลยนะฮะ นะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นฝูงเลย ฝูงกระโห้ไทยนะครับมาดูอาบานะครับ อาบาประมาณนี้นะฮะ ปลาของทวีปแอฟริกานะครับอันนี้อาบา ตัว350นะครับ ดูตะไคร่สวยนะฮะ เป็นธรรมชาติเลยนะฮะนี้มาดูต่อนะฮะนี่บิเซียทองนะครับ150 บาท นี่ครับแสงแดดดีครับปลาสุขภาพดี บิเซียทอง ตู้ต่อมาครับอโลวาน่าเงินนะครับ180 บาทนะครับ ตัวเล็กนะครับเหลืออยู่ตัวเดียวเองนะฮะตัวสุดท้ายก็น่ารักเลยนะฮะตัวจิ๋วมาก ต่อไป ลาพาเดียนะครับ แล้วก็ woodfish ตัวนี้ใช่ไหมฮะ woodfish ตัวละ400 บาทนะครับนี่มีอยู่2ตัวนะครับ อันนี้เป็นบิเชียลาฟาเดียป่ะครับ
แล้วก็เบียร์
นะครับตัวละ1,200นะครับ นี่ครับ แล้วก็ woodfish นะครับ ต่อมา บิเชียจุดนะครับอันนี้ตัวกี่บาทฮะนี้ มี2ราคา
ตัวใหญ่900ตัวใหญ่1,000
อันนี้1,100นะครับ
ไอ้ตัวนี้900ตัวนี้1,000
อ๋อตัวนี้1,100นะครับตัวล่างส่วนตัวข้างบน
700 900
900แล้วก็ตัวขวาล่างนี่700นะครับ700
ตัวนี้ 700
1,100แล้วก็900นะครับ เรามาดูฟอร์มเขาครับนี่ บิเชียจุดนะครับ ตู้ต่อมาครับคุณลุง
อันนี้เป็น Red Tail Tiger
Red Tail Tiger นะฮะ
นี่ตัวละ500
ครับ
นี่นะ เราให้มันกินอาหารทุกวันน่ะเรายังไม่ถ่ายน้ำให้มันน้ำกินอาหารแล้วน้ำก็ขุ่นแล้ว
ครับ ก็เหมือนให้เต็มที่นะเพราะว่าตู้ไม่มีกองด้วยไม่เป็นไรครับ
จับ
เป็นธรรมชาตินะฮะแล้วก็อันนี้ปลาเขาป่ะครับ
ปลาเขาดำ
เขาดำตัวเท่าไหร่ครับ
ตัว 300
300นะครับ
แล้วมี
แล้วก็
red tail
ตะเพียนทอง
อ๋อ
ทองอินโดนี่เท่าไหร่ฮะ
ทอง 200
200
red tail นี่
Red tail
350
Red tail 350นะครับ โอเคครับผม นะครับดู ตามธรรมชาติเลยนะครับ
กำลังไล่ไข่น้ำอยู่
ได้ครับผมเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมาครับ alligator gar นะครับ ตัวเท่าไหร่มั้งครับคุณลุง
ตัว2,000นะ
2,000นะครับ
ครับ
ค่อนข้างใหญ่อะเนอะใหญ่เลยอะ ผมว่ามี
วัด
อุ้ยน่าจะมี30 นิ้วได้มั้ย
ไม่ถึง
28ป่ะฮะ ใหญ่มากนะครับ เนี่ยตัวนี้ใหญ่มาก ตัวนี้ เกิน24นึกว่าผมว่าเกิน24อ่ะ เนี่ยครับใหญ่นะครับ 2,000 หมดเลยไหมฮะ
ครับ
หมดทุกตัวนะครับราคาเดียวกัน นะครับตัวต่อมาครับผม
เน็ต
Insignis นะครับ ตัว400 บาทนะครับหมดเลยนะครับนี่เป็นฝูงเลยมาคัดเลือกได้นะครับ มาคัดเลือกได้ นะครับ
ไม่ได้ถ่ายน้ำมันเลยไม่
เป็นฝูงนะครับ ใช่ครับคุณลุงกำลังจะถ่ายน้ำพอดีนะครับ เพลิน ไม่เป็นไรครับผมตู้ไม่มีกองนะฮะ
ก่อนเงิน
อันนี้มังกรเงินเท่าไหร่ครับผม
มี1,100กับ800
1,100กับ800แปลว่า800ไซส์เล็กใช่ไหมครับ
ตัวเล็กอะตัวเล็กอะ
1,100คือตัวใหญ่นะครับ ว่ายสง่าครับว่ายตรงเลยนะครับ
มาแล้วลุง
ครับผม ลูกค้าก็มาตักปลาแรดนะครับแรดเผือกตาแดงของคุณลุงสมพงษ์นะครับ ระหว่างถ่ายทำนี่ วันนี้เอากี่ตัวครับพี่
เอาคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งนะครับโอ้สวยเลยครับ ตาแดงเลย นี่ครับ นี่ครับตัวที่หนึ่งนะครับนี่ ค่อนข้างกว้างเลยนะทรงกว้างเลยฮะหางสมบูรณ์
อืมใช่ เลือดตัวเมีย
ครับ ตัวเมียดูไงครับ
ก็ทรงมันจะกว้างๆไง
อ๋อกว้างๆแล้วตัวผู้ยาวๆนะครับ
ใช่ตัวผู้มันจะตัวเล็ก
ครับผม นี่ฮะ ตัวที่สองคู่หนึ่งพอดีนะครับ
โอเคครับผม
สวยเลยนะครับนี่โอเคครับผม
อืม
ต่อมาเรามาดูปลาช่อนเผือกนะครับนี่ ช่อนเผือกอยู่ในโหลครับนี่
เอาค่าเปลี่ยนน้ำแล้วเหรอ อันนี้ก็ตัดได้ไหมได้
นะครับช่อนเผือก ช่อนเผือกตัวเท่าไหร่ครับคุณลุง
700
อันนี้สั้นไหมฮะ
ยากครับ
สั้นนะครับตัว700นะครับอยู่ในโหลเลยนะครับ
ไอ้ตัวไม่มีสีเก็บไปไม่กิน
นี่นะฮะตามนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปมุมต่อไปนะครับ คุณลุงสมพงษ์กำลังแพ็คปลานะครับ แล้วก็ลูกค้าก็มาเลือกออสการ์ต่อนะครับ ขายได้เรื่อยๆนะครับ
ลุงแกขายถูก
ครับ
ขายถูกลูกค้าเข้าร้านเยอะ
เป็นมิตรภาพราคากันเองนะครับ
อืม
ได้ปลาดีด้วยนะครับ นี่ฮะกำลังเลือกกันนะครับ วันนี้เอาสีอะไรครับพี่
เอาสีดำกับสีเผือกเผือกลาย
ครับผม
ลายเสือกับดำลายเสือ
ครับ ได้แล้ว นี่นะครับ เสือมาหนึ่งนะฮะ
อืม
ลายเสือ นะครับ คุณลุงก็แพ็คเรียบร้อยนะครับ ดูคุณลุงนี่ถุงตึงเลยนะฮะนี่มืออาชีพจริงๆประสบการณ์ นี่ได้อีกแล้วนะครับโทษครับผมอ่ะโอเคครับ
ลงได้แล้ว
นี่ได้แล้วเผือกนะครับ น่ารักเลยดำกับเผือกนะครับลายเสือกับเผือก
ดำกับเผือก เขียวเผือกเสือดำ วันนี้เอาแค่นี้
เรียบร้อยคุณลุงแพ็คต่อนะฮะ
ลงเอาสีมันไปไหนหมด
ไม่ให้อาหารเลย
นะครับเดี๋ยวเราดูมุมต่อไปนะครับ
ต้นงูเห่าเขาก็มีนะ
ครับผมช่อนงูเห่าครับถ่ายทำไปแล้วครับเห็นแล้ว นะครับ นี่ต่อมาฟอยด้านะครับ นี่500 บาทฟอยด้ากานะครับไซส์เล็กเลย นะครับ นี่ ไซส์แบบลูกน่ารักนะครับ นะครับ คุณลุงสมพงษ์นะครับ ร้านปลาดั้งเดิมนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ 085 นะครับ 115 นะครับ แล้วก็ 8957 นะครับ คุณลุงสมพงษ์นะ ครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณลุงนะครับกำลังแพ็คอยู่ครับ สวัสดีครับครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับ ขอบคุณคุณพี่ด้วยครับ
ครับผม <laughs> ขอบคุณ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ นะครับปลาสวยงามนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ
ราคามิตรภาพ
มิตรภาพนะครับ บ๊ายบาย ออก้าสวย